ครับธรรมชาติของเงินเนี่ยที่เวลามาอยู่กับเราเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าตอนที่เราหาเงินมามันก็คือ active income ก็คือเราต้องใช้เวลาใช้ร่างกายใช้สมองใช้สติปัญญาความรู้ของเราเนี่ยไปแลกกับตัวเงินนั้นมานะครับพอเราได้เงินมาแล้วเงินมันก็คือเหมือนเรานั่นเองนะครับมันก็ต้องการที่จะทำงานแล้วเพื่อจะได้ออกดอกผลเรานึกภาพว่าเงินที่เราหามาได้อยู่ในตุ่มหลังบ้านเราอยู่ในธนาคารมันก็คือส่วนหนึ่งของการทำงานของเรามาถูกไหมครับถ้าเกิดเราเอามาเก็บไว้เฉยๆตัวมันเองก็จะด้อยค่าไปเรื่อยเปรียบเสมือนคนที่จบการศึกษามาปุ๊บทำงานบริษัทปุ๊บแล้วก็ทำไปอย่างนั้นแหละตั้งแต่ต้นจนเกษียณเลยคุณค่าของตัวมันเองก็จะ ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเหมือนกันเหมือนกับมูลค่าเงินที่เราหามาได้เราเก็บมันไว้เฉยๆเนี่ยมันก็จะมูลค่าด้อยลงไปตามสภาพของเงินเฟ้อนั่นเองนะครับซึ่งเป็นความลับอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอัศจรรย์ เรายิ่งเอาเงินเนี่ยที่เรามีอยู่เอาไปทำให้มันมีประโยชน์กับสังคมมีประโยชน์กับประเทศชาติมีประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยมันจะยิ่งได้ return ประโยชน์กลับมาหาตัวเราเองเปรียบเสมือนตัวมันเองเนี่ยได้ออกไปทำงานได้ไปสร้างประโยชน์ฟังดูตลกนะครับฟังดูเอาเงินไปสร้างประโยชน์คุณลองนึกภาพตามผมถ้าคุณมีเงินคุณเก็บไว้คุณมีความสุขอยู่คนเดียวคุณเห็นเลขในบัญชีของคุณอยู่แต่ถ้าเกิดคุณนำเงินตัวเนี้ยไปซื้อ หุ้นสักบริษัทหนึ่งนะครับแล้วบริษัทนั้นเนี่ยดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายในบริษัทเขามีการจ้างงานพนักงานเป็นพันๆคน นะครับแล้วพอเกิดช่วงจังหวะที่บริษัทเขามีวิกฤตนะครับแล้วไม่มีสภาพคล่องก็คือไม่มีเงินสดอยู่หรือไม่มีเงินอยู่ในบริษัทเลยการที่เราไปซื้อหุ้นบริษัทเขาการที่เราไปลงทุนเป็นเหมือนกับเราเนี่ยเอาเงินของเราไปช่วยเขาลงทุนทำธุรกิจนะครับทำให้บริษัทเขาเนี่ยมีเงินเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะหล่อเลี้ยงพนักงานจ้างงานพนักงานได้เขาก็ผลิตสินค้าดีๆออกมาให้เราใช้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาตินั่นก็คือพนักงานเขาก็ไม่ต้องตกงานไม่ต้องโดนไล่ออกสามารถทำงานได้ลูกเมียเขาก็มีกินเงินที่เขาได้กลับไปจากการจ้างงานจากบริษัทนั้นก็จะถูกวนกลับไปใช้จ่ายในประเทศเศรษฐกิจของประเทศมันก็เจริญสุดท้ายพอเราอยู่ในประเทศที่มีเศรษฐกิจเจริญ คุณภาพชีวิตของเราก็ดีเห็นไหมครับถ้าเกิดเราเอาเงินเก็บมานิ่งๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่เราไปทำงั้นได้ประโยชน์แต่นะครับเขาก็ไม่ได้ให้เราเอาเงินไปเฉยๆเขาก็ตอบแทนเรามาด้วยเงินปันผลบ้างนะครับส่วนต่างของราคาถ้าเกิดเราต้องการจะขายหุ้นนั้นหรืออยู่แบบเป็นเจ้าของกับเขาไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเห็นไหมครับเวลาที่เราเอาเงินเนี่ยไปสร้างประโยชน์หรือแม้กระทั่งการที่เราเอาเงินเนี่ยไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเอาไปให้รัฐบาลเนี่ยเขาไปลงทุนในเรื่องต่างๆนะครับแทนที่เราจะเก็บเงินไว้ของเราไว้ในธนาคารคนเดียวเนี่ยพอรัฐบาลเขาเอาเงินที่ขายพันธบัตรให้เราไปได้เนี่ยเอาไปทำสาธารณูปโภคเอาไปทำรถไฟฟ้าทำทางทำถนนอะไรให้เราได้ใช้กันเนี่ยนะครับเพราะสุดท้ายคือ พอทุกคนได้ประโยชน์เสร็จผลตอบแทนของเงินที่เราเอาไปให้คนอื่นสร้างประโยชน์มันก็จะ return กลับมาในมุมของดอกเบี้ยบ้างในมุมของส่วนต่างราคาที่เราลงไปบ้าง ครับก็เป็นเรื่องอัศจรรย์นะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงก็คือว่าถ้าเกิดเรานำเงินของเราเนี่ยเอาไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมเอาไปช่วยเหลือ คนอื่นในจุดที่มันถูกต้องแต่ขอเน้นนะครับการช่วยเหลือนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าการที่เรามีเงินแล้วเราก็ไปเดินแจกหรือไปให้คนอื่นยืมอย่างมีเหตุผลใดๆนะครับซึ่งถ้าเกิดการทำแบบนั้นบางครั้งก็อาจจะเป็นการซ้ำเติมเข้าไปอีกนะครับทำให้เขาเสียนิสัยบางคนเนี่ยพอไม่มีเงินปุ๊บแล้วบอกว่าเอ้ยเราจะต้องช่วยเหลือกันนะก็ยืมเงินยืมเงินสุดท้ายคือก็ไม่เขาจะไม่รู้สึกว่ามีการช่วยตัวเองเกิดขึ้นก่อนนะครับแล้วสุดท้ายคือก็จะตัวเขาเองอ่ะก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีหนทางไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ผิดใจกันได้นะครับวันนี้ก็ฝากนะครับให้เราเนี่ยนำเงินที่เรามีอยู่เอาไป ให้ตัวมันเองอ่ะไปช่วยเราทำงานให้มันเกิดประโยชน์นะครับกับทั้งคนอื่นและสุดท้ายประโยชน์นั้นจะส่งต่อกลับมาที่ตัวเราเอง แล้วก็เงินของเราเองด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมนิษณาต กลิ่นทองคำแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ